เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปในตอนนี้นะครับผมวันนี้ก็ตามชื่อคลิปและปกคลิปนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่ม buff Divine Reroll นะครับห้าร้อยห้าสิบห้าอันนะครับแล้วก็แล้วก็ผมก็จะสุ่มให้กับตัวของล็อบลูจินะครับซึ่งแน่นอนว่า buff ที่เราต้องการมันก็คือ Beyond คู่กับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะที่เป็นมงกุฎครับผมบอกเลยว่าสุดโหดนะเห็นคนอื่นเล่นก็อยากจะได้บ้างนะฮะโอเคเราไปลุยเลยดีกว่าเปิด roll แรกครับเปิด roll แรกได้เป็นมันเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดสองห้า ไปกันต่อฮะเราต้องเราต้องการแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า คู่กับ ศูนย์จุดหนึ่ง ยังไม่มายังเงียบอยู่ตอนนี้หมดไป สามสิบโลแล้วครับได้มาเป็น buff หัวใจครับแต่ยังเป็น buff โอ้โหกดหัวใจรีหัวใจได้หัวใจครับแต่ buff ดีวาย buff ลงแตกค่อนข้างดีฮะลง buff ลงแตกแตกบ่อยเฮ้ยมามาแต่ยังไม่มาคู่กับ Beyond นะไปต่อครับตอนนี้ผ่านไปห้าสิบห้า reroll ครับผมศูนย์จุดหนึ่งมาครับแต่ยังไม่พอใจครับโอ้โหค่อนข้างที่จะเกลือ <laughs> เหมือนจะดีฮะแต่ถ้าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นี่ค่อนข้างที่จะตึง buff ปีครับแต่เป็น buff เดียวครับมาอีกแล้วครับ buff มงกุฎตอนนี้จะผ่านไปหนึ่งร้อย reroll ครับผมเฮ้ยโอ้โห Beyond มาแล้วครับแต่มาเป็น sub trait ที่เป็นระยะครับผมโอ้โหแต่เอาจะมารีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น Dark Dark Ranger ครับตัวนี้ที่เคยสุ่มไว้ไม่พูดเยอะครับเราไปกันต่อ ของซึ่งต้องฟาร์มต่อ เรียบร้อยฮะเกลือเรายังไม่ได้ แต่เราได้เป็นบัฟบิยอนคู่กับเรียมาครับ ค่อนข้างดี โอเค